สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ครูจะ ใช้เทคนิคสีอีกประเภทหนึ่งก็คือสีไม้นะคะแล้วก็สี marker แต่ในช่วงท้ายของคลิปอ่ะคลิปมันพินาศไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำตัวอย่างให้ดู อันนี้เนาะครูใช้สีไม้เลยค่ะที่เคยเอาให้ดูยี่ห้อธรรมดาที่สุดก็คือคอลีนเนาะใช้สีอ่อนระบายลงไปก่อนนะคะแล้วก็กำลังจะสร้าง texture ลายไม้ให้ดู เพราะว่าในสาขาการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย สาขาของเราออกแบบผลิตภัณฑ์หัตถกรรมเนาะก็นิยมที่จะใช้ material ที่มันเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาหนูทำ present เนี่ยหนูจะได้เขียนกันได้นะคะ อันนี้คือเขียนเป็นรูปลายไม้ อันนี้เป็นแบบที่ครูนิยมใช้นะคะ อยากให้หนูลองทดลองทำดูนะคะอพอเราร่างภาพเสร็จเนี่ยใช้สีเข้มเขียนเป็นลวดลายแล้วก็ใช้อีกสีหนึ่งเนาะแล้วก็ระบายเก็บรายละเอียดลงไปนิดหน่อยสีลายไม้ค่อนข้างใช้กันเยอะนะคะ ถ้าครูมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวครูจะทำพวก texture ของผ้า ก็ material ประเภทอื่นๆให้ดูด้วย ถ้ามีเวลานะคะอันนี้ไม่รับปากไม่สัญญาแต่จะพยายามทำให้ได้นะคะเนี่ยพอเราใส่ลงไปเนาะมันก็จะเห็นเป็นลวดลายเป็น texture นะคะ อันนี้เนี่ยไม่บังคับที่จะให้หนูทำลงไปในสมุดสเก็ตนะคะ เป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าถ้าใครอยากจะทดลองทำก็ทำอันนี้ไม่ว่าอะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงที่ครูให้หนูทำงานออกแบบเนี่ยหนูก็คงจะต้อง พยายามทำกันมานะคะ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวครูจะใช้สีส้ม อันนี้เดี๋ยวครูจะใช้เครื่องมือแล้วนะ ก็คือใช้ไม้บรรทัดในการทำลายไม้เหมือนกันนะคะ เป็น texture ไม้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกแบบไหนทำออกมาแล้วก็ดูให้มันใกล้เคียงกับไม้นะคะ จริงๆอีก2กล่องถัดจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของโลหะนะคะ แล้วก็พลาสติก แต่ว่าคลิปมันเสียนะคะอันนี้คือครูใช้สีแดงเนาะ มาสร้าง texture line ก็สลับเป็น ตัว V แบบนี้ละ หรือบางคนจะเรียกว่าตัว M ก็แล้วแต่ เดี๋ยวพอหมดไอ้ภาพเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยก็เป็น คลิป Memory Card มันหมดนะคะ นี่ก็ระบายไปเก็บรายละเอียดไปนะคะ อีก 2 อันเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ เป็นเรื่องของ material พลาสติก แล้วก็โลหะก็จะใช้ marker เข้ามานะคะ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูตอนจบกันเลย ถ้าครูมีเวลาเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ไว้ให้ด้วย โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ